สวัสดีจ้า วันนี้แม่รัตจะพามาดู โอ้ย ดินเต็มหมดเลย แม่รัตปลูกวอเตอร์เครสไว้เมื่อคืน แล้วก็ดินใส่ให้เขา ดูตื่นมา ดินเต็มใบเลย แล้วก็เอาดินใส่พวกผัก แล้วก็ขยายอันนี้ ขยายกะเพรากับโหระพา ลงดินไว้ เดี๋ยวค่อยลงไว้เพิ่มเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ย คะนงคะน้าก็กำลังงาม นี่กะเพราเนี่ย โหระพาปักไว้เมื่อคืน แล้วก็ดูตรงนี้ อันนี้คือผักชี ผักชีขึ้นเต็มหมดเลยตอนนี้ นี่จะเป็นพวกผักชีทั้งนั้นเลย แจมๆ ไว้ ไม่รู้อะไรบ้างอะเนี่ย กวางตุ้ง มีบวบ มีบวบ มีแตง มีมะเขือลงด้านนี้ไว้ด้วย มะเขือเทศ กวางตุ้ง คะน้า พวกผักชีขึ้นเต็มเลยคราวนี้ทั้งนั้นเลย ต้นเล็กๆๆ เป็นผักชี เนี่ยมีพริก ลองเอาแครอทมาลงต้นหนึ่ง <laughs> พวกเหมือนเยอะนะต้นหนึ่ง ทดลองลง เนี่ย โอเค ผ่านอยู่ เนี่ยกวางตุ้ง กวางตุ้ง ใบกำลังแตก บวบ โอ้ ผักชีขึ้นเต็มเลยค่ะนี้ เอาเมล็ดมันมาฝังไว้ ช่วงนี้ผักชีก็ยังแพงอยู่มั้งเนาะ แม่รัตก็ไม่ได้ไปสำรวจดูที ก็ลงผักบุ้งไว้ เดี๋ยวค่อยหากล่องโฟมมา แล้วก็ลงผักบุ้งไว้เยอะๆ ดีกว่าเอาไว้กิน เพราะผักบุ้งมันขึ้นง่ายเนาะ อยากกินก็เก็บมาผัดเลย นี่พามาดูดอกชบา เพิ่งจะบานดอกหนึ่ง งามงาม จริงโซนอีกฝั่งหนึ่งอะ คือปลูกชบาทั้งแถวเลย แต่ว่ามันยังไม่ออกดอก ตัวนั้นจะมีหลากหลายสี อันนี้ออกละสีแดง สวยมากเลยชบา แล้วก็เนี่ย แครอท ตรงนี้จะเป็นพวกแครอท กวางตุ้งแตกใบแล้ว นี่เป็นต้นหอม แล้วก็ผักชีแจมแจมโรยใส่ไว้ โอ้ย งามมากเลยดู ที่ว่าปลูกต้นหอมใส่ในลังอะ งามงามทุกคน เนี่ย เวลาทำกับข้าวเดี๋ยวค่อยมาตัดใบเขาเอาเนาะ ตัดแล้วก็ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ แม่รัตโรยผักชีแจมไว้ นี่แครอท แครอทใบเขาก็กินได้ กินสดๆได้เลย ปลูกไว้ ทดลองปลูกไปเรื่อย เดี๋ยวพามาดูนี่นะ นี่ด้านนี้ก็โอ้พริกก็ นี่ต้นพริกแม่รัตเอง รอดบ้างตายบ้างในกวางตุ้ง ปลูกไว้เยอะๆ มันก็ต้องได้กินบ้างแหละ นี่กวางตุ้ง มะเขือต้นหอม ปลูกผักสวนครัวไว้กิน ถั่วก็กำลังแตกยอดออกมาใหม่ เนี่ยก็แตกออกมาใหม่ ถั่วเนี่ยก็ได้กินหลายรอบแล้วเนี่ย เขากำลังแตกออกมาออกดอก ออกฝักมาเรื่อยๆเนาะ เป็นรอบของเขาเนาะ นี่กำลังออกดอกมา เนี่ยเอาไว้แก่ ให้เขาแก่ไว้ปลูกรอบต่อไปอีก ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดเขาอยู่ นี่ยาวยาวยาวมาก กำลังออกดอก ออกดอกเต็มเลย โอเค ดีมากเลย ถั่วน้อย นี่มาดูแตง ไหนล่ะ จ๊ะเอ๋ น่าน แตง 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 โอ้ย ให้ติดเยอะๆทีเถอะแตง แม่รัตลงไว้เยอะอยู่รอบบ้านแล้วตอนเนี้ย พอเป็นแล้วมันก็ร่วง ตอนนี้ เนี่ยรอภาวนาให้เขาโตให้ติดเยอะๆแล้วกันเนาะ ลูกเล็กๆหลายลูกอยู่ แต่ก็จะติด ต้องลุ้นอีก ไหนละอีกลูกหนึ่งตรงไหนแล้วอะ เนี่ย ดู เล็กมาก ที่จะติดลูกแบบงามๆเนี่ย ต้องรอ รอลุ้นเขา นี่ก็เลยต้อง เนี่ย ปลูกขึ้นมาอีก ในกระถางเดียวกันนี่แหละ นี่ลงแตงไว้ เนี่ย พวกแตง จะลงแตงเยอะแล้วตรงเนี้ย แล้วก็ข้างในโน่นๆๆ แม่รัตก็ลงไว้ เนี่ย พวกลงไว้ให้มันขึ้น ให้มันเลยขึ้น ตามต้นโมก ดอกโมก โซนด้านโน้น เนี่ยมาดูผักสลัดแม่รัตด้วยแม่รัตขยายไว้ตรงนี้ เนี่ยผักกำลังงามเลย พอเขาโตขึ้นมาอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ค่อยเอาไปลงกระถาง อันนี้จะเป็น ผักไอ้นั่นอะ ใบแมงลัก แมงลักก็ขยาย เพาะไว้เยอะอยู่ ไว้เต็มเลยเดี๋ยวจะลงให้รอบบ้านเลยเนาะกินไม่ทันก็เก็บขายได้มัด 5 บาท 10 บาทนี่ก็ยังดี ไม่ต้องไปซื้อเขาอยู่ โอ้ยวันก่อนนี่ฝนตกลมแรงนี่พาทุกคนมาดูโซนด้านนี้อีกข้างหนึ่ง ถั่ว ลมแรงแล้ว ต้นถั่วแม่รัตล้ม ก็เลยหาไม้มาผูกติดกับเขาไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวก็หาไม้แบบสูงๆไม้เขาอีกทีนึง ลงถั่วไว้ เดี๋ยวจะทำค้างให้เขาอยู่เนี่ยโอ้ดู รอดให้รอด นี่ถ้าเขารอดก็จะได้ กินไม่ทันเลยนะคิดว่าเนาะนี่ทำไว้ มีแตง จะเป็นมะเขือเทศ ปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ว่าตอนนี้มันไม่นิดแล้ว ถั่วกับแตงนี่จะเยอะมาก เนี่ยจะเป็นชบา เนี่ยแถวนี้จะเป็นชบาแม่รัตเอา เชือกขึงไว้ก่อนเพราะว่า ไม่อยากให้เขาเอ็นมากำลังดัดต้นให้เขาอยู่ให้เขาขึ้นตรงๆแบ่งโซนให้เขาขึ้นตรงขึ้นไปเพราะตรงนี้แม่รัต ลงถั่วลงแตงไว้ไง รอยเขาออกดอกอยู่เนี่ยออกดอก จะมีสีขาวสีแดงสีเหลือง วันนี้ก็พาทุกคน มาอัปเดตดูสวนสิ่งที่แม่รัตปลูกไว้นะคะ สวนเล็กๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า